สนับสนุนโดยดูแลสุขภาพด้วยถั่งเช่าสกัดผสมเห็ดสี่ชนิดคอดี้เชนส์ ดรเสรีการันตี
กลับเข้ามาเคลียร์ให้จบกันต่อกับทิดไพรวัลย์วรรณบุตรนะครับเมื่อสักครู่ผมบอกไปว่าหมอดูออกมาทำนายทายทักดวงชะตาของทิดไพรวัลย์เยอะมาก
ครับ
บอกว่าเลิกศึกก็ไม่ใช่
ครับ
ศึกออกมาแล้วจะรุ่งได้แค่เดือนเดียว
ครับ ครับ
คือมกรา
ครับ
กุมภานี่แผ่วแล้วแล้วเดี๋ยวชื่อชื่อเนี่ยจะดับไปเลยหายเข้ากลีบเมฆไปเลย
ครับ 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 ครับ
เขาทักแบบนี้โกรธไหม
ผมอยากถามคำเดียวฮะ
ฮะ
ใครอยากรู้ฮะ
อืม
ผมไม่ได้อยากรู้ ใครขอให้คนดู ผมก็ไม่ได้ขอ
ฮะ
มารยาทฮะ
อืม
ผมอยากฝากถึงใครก็ตามที่ดูดวงผมโดยผมไม่ได้ขอว่ามารยาท แค่คุณมีมารยาทคุณยังไม่มีเลย คุณมาบอกว่าคุณเป็นซินแสเป็นหมอดู
อืม
อะไรก่อนฮะ
แต่เขาดูดวงดาราทุกคนเลยนะเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าทิศทิศเองก็ทิศเป็นคนดังนะ
ก็เรื่องของเขาฮะก็เรื่องของเขา เรื่องของเขา ผมนี่ตั้งแต่บวชอยู่ยันศึกจะไหนเนี่ย ใครที่ตามผมจะรู้ว่ากับเรื่องฤกษ์เรื่องยามนี่ผมไม่สนใจเลย ผมเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า
ฮะ
ไม่ถือเรื่องฤกษ์เรื่องยามเลิกศึก ผมอยากศึกไหนผมก็ศึก ผมถือฤกษ์เดียวคือฤกษ์สะดวก สำหรับผมฮะ
อืม
อืม
แล้วเขาแนะนำให้ไปแก้กรรมสะเดาะเคราะห์จะทำ
โอ้ อย่าฮะ อย่ามาเพ้อเจ้อผมฮะเลอะเทอะ
อืม
อย่าเพ้อเจ้อฮะ
ซินแสเข่งเนี่ยถึงขั้นออกบอกว่า
ไม่รู้สินแสไหนนะฮะอันนี้ผมไม่ได้ผมไม่
เลิกศึกก็ไม่ดีเหมือนกินยาพิษเข้าไปดับแน่ๆ
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้พาดพิง ผมก็เลยบอกว่าฤกษ์ที่ดีคือนั่นแหละฮะ
อืม
ครับ
แล้วถ้าเป็นไปตามคำทำนายจริงๆที่จะเอาอย่างไง
ครับ ผมว่าถ้าคนคนใช้ชีวิตแบบนั้นคือคนโง่นะฮะ คนใช้ชีวิตแบบตามคำทำนายคนอื่น แล้วคิดว่าชีวิตจะเป็นยังไงเพราะคำเพราะเพราะเพราะคนอื่นทักหรือเพราะดวงบอกเนี่ย
อืม
ผมว่าเลิกนับถือศาสนาพุทธนะฮะ
อืม
ไปนับถือศาสนาอื่น ถ้านับถือศาสนาพุทธต้องเอาพฤติกรรมการกระทำตัวเองเป็นตัว control สิ่งที่มันจะอยู่ข้างหน้า ผมถืออย่างนี้
ฮะ
ผมจะถือว่าผมจะรุ่งหรือจะดับเพราะตัวผมเอง ผมทำตัวผมเอง ผมกำหนดชะตาผมเอง
แล้วถ้ามันไม่รุ่งมันไม่สมหวังเหมือนความตั้งใจที่เราสึกออกมาแล้ว
ก็ปกติสิฮะ ทุกอย่างทุกอย่างต้องผมว่าทุกอย่างต้องมีเหตุปัจจัยฮะ
จะกลับไปบวชไหม
ไม่บวชครับ
กลับไปบวชอีกรอบไหม
ไม่บวชครับ
เคลียร์เลยนะ
เขี่ยไม่บวช
ไม่กลับเข้าไปอีกแล้ว
ไม่บวช ออกแล้วก็ออกเลยฮะ ออกมาออกออกเข้าเข้าทำไมฮะผมไม่ใช่ผู้ชายสามบท
อยากจะไปเป็นนักร้องเหมือนทิดสมปองไหม
<laughs> เสียงไม่ได้ พี่ปองเขายังเสียงเขายังพอได้นะ แต่ผมเนี่ยไม่ได้เลย
แล้วแล้วตัวทิดร้องเพลงเป็นไหม
ได้แต่เสียงไม่ได้ <laughs> อย่า
ร้องให้ฟังสักหน่อยได้ไหมฮะ
อย่าอย่าไปทำร้ายคนอื่นด้วยการร้องเพลงเลยฮะ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่เอา
ร้องให้ฟังสักหน่อยอันนี้ไม่ใช่โอทภัยฮะ
ไม่เอา ไม่ได้ฮะเสียงไม่ได้เลย
นิดเดียวนะ
จะบ้าไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่ได้เลยครับ
นั้นความหวังจริงๆของของทิด
ครับ
อยากจะทำอะไร
ครับ อยากจะทำอย่างนี้แหละ ก็ดูไปอ่ะ
ฮะ
ยังมีกระแสอยู่ยังมีคนจ้างรีวิวอันนู้นอันนี้ทำก็ทำไปพอหมดอันนี้ก็อ่ะปัจจัยเงินทองอะไรที่ได้จากอันนี้ก็เก็บแล้วก็ไปลงทุนต่อไปกลับไปอยู่บ้านลงทุนแล้วค่อยๆดำเนินชีวิตแบบช้าๆผมเป็นคนชอบอย่างนี้มากกว่า
ฮะ อืม อืม ครับ อืม ครับ
แบบช้าๆคนถึงหาผมยิงผมอะไร
อืม ครับ
ลืมตัวอะไรเนี่ยนะจริงๆไม่ใช่ผมค่อยๆทำทีละอย่าง
ฮะ คุณผู้ชมครับวันนี้ถือว่าเป็น การคุยเป็นการเคลียร์กับทิดไพรวัลย์วรรณบุตรครั้งแรกผ่านรายการ เคลียร์ให้จบนะครับ ตอบทุกคำถาม ไม่ได้ใช่ว่าไม่มองหญิงเลยแต่ก็มองผู้ชายเหมือนกัน
เมื่อกี้ผมพูดอย่างนั้นเหรอฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อฮะผมจำไม่ได้ละ
ผมไม่ใช่ชายแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมจำไม่ได้ว่าผมพูดอะไรไปบ้าง
ตอนนี้เคลียร์นะครับ
<laughs> ครับ
ไม่จบก็ต้องจบนะฮะเพราะวันนี้คือเคลียร์ให้จบครับขอบคุณทิดไพรวัลย์วรรณบุตรที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะ
ขอบคุณรายการเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ